มีความสำคัญอีกชุดหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมเองได้มีโอกาสร่วมประชุม กับคณะกรรมการชุดนี้ กอดคอทำงานกับท่านผู้อำนวยการการกีฬา แห่งประเทศไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ก็เลยได้มีโอกาสแล้วนะครับ ไม่ทราบได้ดูกันบ้างหรือยังนะ ก็เข้าใจว่าเบื้องต้นน่าจะไม่มีนะก็ที่ประชุมรับรองไปก่อน
ซึ่งเนื้อที่จะอยู่ที่ประมาณ 700 กว่าไร่นะครับ โดยที่จะ แบ่งเป็นในส่วนของผมจะนำเรียนที่มาที่ไปของการ ก่อสร้างครั้งนี้ก่อนนะครับ กอล์ฟนี่จะเป็น 400 กว่าไร่นะครับ บริเวณด้านนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นสวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ โดยเบื้องต้นนะครับ ในส่วนของการก่อสร้างทั้งหมดนะครับ การกีฬาจังหวัดเรียนเชิญครับ
อันนี้เรื่องนี้ก็ประมาณเพื่อ ให้มาเป็นสนามกอล์ฟของการกีฬาตอนนั้นผมจำได้ว่าอย่างนั้น
ที่ตรงนี้ก็จะตกไปนะครับ และส่วนที่2จะเป็นส่วนของสวนเฉลิมประโยชน์นะครับ ตรงสีชมพูนะครับ ทั้งหมดพื้นที่นี้จะเป็น 73 ไร่นะครับ
เพราะจริงๆต้องตามแล้วเรียนเชิญทั้งเจ้าพนักงานที่ดินท่านมา
ครับมาด้วยครับ
มันจะได้มีเอกสารชัดเจนว่า
ไปเก็บของเก็บของ เราก็มอบให้ทางกกทแล้วนะครับ ทางเราไม่ขัดข้องฮะแล้วก็มีการประชุม สภาอะไรเรียบร้อยนะรวมถึงนำ สำนักงานกกทนะครับ ไปร่วม ทำประชาคมกับพี่น้องในพื้นที่นะครับ ซึ่งพี่น้องประชาชนก็ไม่ได้ขัดข้องนะฮะก็อยากจะให้มัน บ้านเมืองมันเจริญ แล้วก็ อยากจะให้พื้นที่ตรงนี้นะใช้ประโยชน์ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องบริการสาธารณะอย่างเต็มที่ครับ ก็จะมี จัดกีฬาอีเวนต์ในระดับชาติระดับอะไรนะฮะก็ผมคิดว่าแน่นอนตรงนี้ถ้าเกิดว่ามี sport complex ขึ้นมานะครับ การจ้างงานก็น่าจะมีนะครับ พี่น้องประชาชนก็จะได้ ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องมีการค้าการขายอะไรต่างๆนะครับพวกนี้แล้วก็ที่สำคัญที่สุด ผมคิดว่าแถวนี้มันคงมีสภาพเป็นเมือง พอเป็นเมืองเสร็จนะครับ มีคนการอยู่การกินการไปการมาอะไรมันก็คงจะ มีการจัดการที่มันดีขึ้นนะครับทางอบตนี่ก็ยินดีฮะยินดีแล้วก็สนับสนุนโครงการนี้นะครับ มีการประชาคมแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนก็เราก็มอบให้ทางกกทนี้ไปดำเนินการเรื่องที่ดิน ประสานกับที่ดิน นะครับขาดตกบกพร่องหรือว่าต้องการอะไรให้เราช่วยเหลือนะครับ ก็เราก็ยินดีนะครับไม่ได้ขัดข้องนะครับ
นะครับก็ได้มีการริเริ่มตั้งแต่ปี 2559 นะครับโดยท่าน ผู้ว่าวินัยวิทยานุกูลนะครับแล้วก็ทางการกีฬาโดยท่านชนินทร์คุ้มใหญ่โตนะครับได้มีการ ริเริ่มที่จะก่อสร้าง ศูนย์พัฒนากีฬาให้กับจังหวัดกาฬสินธุ์โดยที่จะใช้พื้นที่บริเวณบึงอลามเป็นสถานที่ก่อสร้างโดยใช้ ของงบประมาณจากการกีฬาแห่งประเทศไทยครับงบประมาณที่คาดเอาไว้นะครับประมาณ600ล้านบาทครับ จะมีศูนย์พัฒนากีฬานะครับสนามกีฬาที่เป็นสนามกีฬาหลักๆนะครับ อย่างเช่นของที่โคราชอย่างที่สงขลานะครับที่สุพรรณบุรีเราก็จะมีสนามกีฬาที่เป็นมาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นสนามฟุตบอลลูกกรีฑานะครับแล้วก็โรงยิมต่างๆในส่วนตรงนี้นักกีฬาและเยาวชนของจังหวัดกาฬสินธุ์เองนะครับหรือแม้กระทั่งประชาชนทั่วไปก็ได้มาใช้เป็นสถานที่ในการออกกำลังกายนะครับอาจจะเป็นศูนย์ฝึก ซ้อมแข่งขันสำหรับนักกีฬาและก็จะมีตัวแทนทีมชาติไทยที่เป็น นักกีฬาจากจังหวัดกาฬสินธุ์โดยตรงนะครับทีนี้ปัญหาติดขัดคือในเรื่องของการขอใช้ที่ดินซึ่งจะเป็นที่ของที่ดินสาธารณประโยชน์นะครับโดยที่มีองค์กร รับผิดชอบอยู่ 3 องค์กรด้วยกันก็จะเป็นอบจ.จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็สำนักงานอาชีวะและก็พื้นที่ของอบต.ยางตลาดที่ดูแลพื้นที่ตรงนี้อยู่ครับ